สวัสดีค่ะ ช่วงเช้าๆพี่น้องสาวหม่องกะพามาอัปเดตองุ่นเด้อค่ะ หลังจากตัดองุ่นไปแล้วบัดนี้องุ่นกระโปงไม้ บงดอกไม้เป็นดอกไม้เนาะค่ะสาวหม่องก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเราอัปเดตทางเทิงเด้อค่ะปลูกแค่สองกระถางหนึ่งพี่น้องปลูกสองกระถาง นี่ อาจจะบังแน่เด้อค่ะน้อยหนึ่งอันนี้สาวหม่องท้ายด้านบนเด้อค่ะ นี่ นี่ก็งามเติบอยู่ค่ะกำลังปงใหม่ บางยอดก็บ่เป็นหน่วยดอกพี่น้องค่ะ นี่เอาลงมาข้างล่างแล้วบัดนี้ ก็ ตัวไอ เป็นหน่วยอันฟังนี่ก็ดกอยู่ดอกค่ะ อืมองุ่นพันธุ์นี่ดกอยู่ดอกค่ะ นี่เป็นหน่วยก็โอเคอยู่ค่ะ อันนี้สาวหม่องมุดเขาด้านล่างพี่น้อง เป็นแตกยอดบ่ค่อยดกปานใดแต่ว่าก็ถือว่าก็ได้เป็นหน่วยอยู่ เป็นพุ่มเป็นหน่วยให้อยู่ค่ะถ้าเป็นดกหลายดูแลบ่ได้ก็หน่วยน้อยคือเก่าล่ะพี่น้องเขาต้อง นี่เฮ็ดประมาณส่ำนี้ค่ะ นี่ บัดรอพูนพุ่นละรอผลงานเบิ่งสิได้กินบ่ ว่าเป็นจั่งใด สาวหม่องกระท่ายช่วงเช้าๆค่ะตะเวนมาทันได้ขึ้นเลย อันนี้อีกพันหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ พันนี้บ่ค่อยดกดอกพี่น้อง เดี๋ยวเราไปย่างไปท้ายฟังหุ่น ลอดไปก่อน ปลูกหลังบ้านค่ะติดกำแพง นี่ค่ะ สวนก็เริ่มรกแน่แล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่งเบิดฝนเนาะตากข้าวก็มียังฝนตกมาอยู่เด้อค่ะบ้านสาวหม่อง วันนี้เอาข้าวขึ้นเล้าเบิดแล้วก็ เริ่มลมหนาวมาแล้วค่ะ นี่ก็สิพามาเบิ่งองุ่นอัปเดต องุ่นสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ไอ้ที่ว่าหน่วยกลมๆเด้อค่ะนี่ กล่องก็บ่อยากโฟกัสเนาะช่วงเช้าๆเนี่ยค่ะ นี่ นี่กล่องบ่โฟกัสแล้วพี่น้อง ไปโฟกัสแต่ทางอื่น นี่ค่ะ พันธุ์นี่แค่พวงใหญ่ สาวหม่องอยากได้องุ่นพันธุ์ไซส์มัดคัดมาปลูกนะพี่น้องคือสิหอม นี่ งามบ่ค่ะพี่น้องค่ะสาวหม่องก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพอขาวๆก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวให้เป็นหน่วยใหญ่กว่านี้อีกจักหน่อยนึงเดี๋ยวสาวหม่องสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ นี่ค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะองุ่น ตอนเริ่มเป็นดอกแล้วก็ เริ่มเป็นหน่วยน้อย แล้วก็เริ่มเป็นหน่วยใหญ่แล้วก็ตอนสุกค่ะจะมาซิมให้พี่น้องเบิ่ง แต่ใช้เวลาหลายเดือนอยู่ค่ะ สามสี่ เดือนพอละพี่น้องพันธุ์นี่องุ่น ไปบัดนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาเจอเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ